กลัวคนแก่ก็บ้าแล้ว แม่ง เอาแล้วจะไปเปิดทำเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ดูดิว่า เราจะ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาเอาเดินไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ มึงก็รีบเดินสิเฮ้ยเอาเอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย เหี้ย เอาอีกเอาอีก ไอ้สัตว์ ปิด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  ไปยังวะ
Do you want to play hide and seek?
โอ้ย สีแม่มึงไงไอ้แก่ ไอ้แก่ ดอท คอม เอาแล้ว ช้าช้าช้า เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าติดกับ ติดกับเอ้าซวยเอ้าเฮียเฮีย ทำไงอะทำไงอะ ไอ้ เฮียเดินยังไงให้ติดกับวะไอ้เฮียเดินไม่ดูเฮียอะไรเลยกู อุ้ย มึงโง่ไอ้แก่ สาถ้าเป็นถือไม้ไอ้เฮียถ้าเกมมีระบบต่อยกูคงวิ่งเข้าไปต่อยมึงแล้วล่ะ แม่ง ตัว มองไอ้นี่ โอ้โหเฮ้ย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  เร็ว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  เฮ้ยมึงก็เป็นไอ้แก่แหละไอ้แก่ มึงก็เป็นไอ้แก่อยู่ไปยันค่ำแหละมึงไม่เจอกูหรอกไอ้เหี้ยกูอยู่ใต้เตียง
Do you want to play hide and seek?
บนคุยอะไร ไปยังวะ เหี้ย กูหลอนเสียงเหี้ยเลยหมดแล้วจะโผล่มาไหมเนี่ย มามาถึงห้องนี้นะ โอเค เหี้ยอะไร นี่เข้าไป อ้าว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  เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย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  ไอสัตว์จะวางกับดักไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย